แจ้งข่าวด่วนพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินในเดือนเมษายนนี้ จ่ายเงินให้เร็วขึ้น ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ในส่วนของการรับเงินรับเงิน หนึ่งพัน บาท และในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการจ่ายตกเบิกย้อนหลังให้สูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาท โบนัสเลยนะคะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ และสำหรับกลุ่มที่โชคดีนะคะ ก็คือกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศ ร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับการอนุมัติในเรื่องของการจ่ายเงินเพิ่ม หรือค่าป่วยการให้กับกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศจาก หนึ่งพัน บาท เพิ่มเป็น สองพัน บาท ที่จริงโครงการนี้นะคะ ได้มีการอนุมัติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับการจ่ายเงิน เพราะฉะนั้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อนุมัติในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการจ่ายตกเบิกให้กับพี่น้องชาวอสมและอสสย้อนหลังตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะได้รับเงินเดือนในเดือนพฤษภาคมด้วยรวมจ่าย เจ็ดพัน บาท บวก สองพัน บาทก็ได้ทั้งหมด เก้าพัน บาทเป็นโบนัส โอนตรงเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศ และข่าวดีอีกเรื่องนะคะ ในเดือนเมษายนนี้เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าวันที่ สิบห้า เมษายนตรงกับวันหยุดจึงเลื่อนจ่ายให้กับอสมเป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ